สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo วันนี้ได้หยิบบทความเรื่องเก็งกับการประชุม FOMC เดือนมกราคม เขียนโดยคุณธนะเกียรติ ปฐมพงษ์นักวิเคราะห์ด้านการลงทุนปัจจัยพื้นฐานสัญญาซื้อขายล่วงหน้า และผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสสิริสจำกัดนั่นเองค่ะ การประชุม FOMC จะมีขึ้นในวันที่ 25-26 มกราคมนี้ หลายฝ่ายคาดเฟดเนี่ยยังไม่ส่งสัญญาณอะไรนะคะ เพิ่มเติมนอกเหนือจากการเริ่มปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งตรงนี้ตลาดก็ถือว่าได้รับรู้ไปแล้ว แต่อีกหลายเสียงก็บอกเลยค่ะว่า action ใหญ่จัดเต็มแน่ในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ไม่มีใครรู้ความจริงค่ะว่าเขาจะออก action ขนาดไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คืออะไรคะ รอความชัดเจนและมาดักทางหุ้นกัน แน่นอนว่าหุ้นแบบไหนที่จะได้ประโยชน์กับการขึ้นดอกเบี้ย เชื่อว่าทุกท่านน่าจะทราบกันดี นั่นก็คือหุ้นธนาคารนั่นเอง ซึ่งเราไปฟังเรื่องราวนี้กับทางบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสสิริสจำกัดกันว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง และบทความที่จิมนำมาอ่านนี้มีรูปภาพประกอบในวิดีโอด้วยนะคะ ดังนั้นอยากให้ทุกท่านติดตามแล้วก็ รับฟังแล้วก็ดูไปพร้อมๆกัน เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้น เชื่อได้เลยค่ะว่าสาระมาเต็มๆและไปฟังกันได้เลยค่ะ ในสัปดาห์นี้นักลงทุนกำลังจะเจอการประชุม FOMC การประชุมที่จะกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐมาพร้อมๆกับความกังวลของนักลงทุนที่คาดการณ์ว่าการประชุม FOMC จะลด QE และส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ย เราจึงมีคำถามว่าอะไรคือปัจจัยกดดันให้คณะกรรมการ FOMC ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งเราคาดการณ์ว่าปัจจัยกดดันในการประชุม FOMC เดือนมกราคมนี้ให้ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ย เพราะอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นแตะ 7.04% เผื่อใครยังไม่รู้ว่าเงินเฟ้อคืออะไร เราขออธิบายว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ระดับราคาสินค้าและบริการมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง หรือหากพิจารณาจากค่าเงินของเงิน เงินเฟ้อหมายถึงภาวะเศรษฐกิจที่ค่าเงินมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง กระทบต่อการซื้อของชิ้นเดิมนั้นต้องใช้เงินมากกว่าเดิม กลับมาที่อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐในเดือนธันวาคม 2564 พุ่งขึ้นแตะระดับ 7.04% นำโดยการปรับขึ้นของราคาสินค้าพลังงานปรับขึ้นถึง 29.3% ส่วนอาหารและเครื่องดื่มขึ้นเพียง 6.3% ขณะที่เจาะลึกในหมวดอาหารของสหรัฐเนี่ยนำโดยเนื้อวัวเพิ่มขึ้นมา 20.1% เนื้อหมูเพิ่มขึ้นมา 14.1% ไข่ไก่ปรับขึ้น 11.6% และเนื้อไก่พุ่ง 1.8% รวมผลกระทบจากห่วงโซ่อุปทานหรือที่ใครหลายคนเรียกว่า supply chain นับการจัดหาวัตถุดิบ การผลิตการขนส่ง ไปจนถึงการส่งมอบอาหารสินค้าหรือบริการไปยังลูกค้า ปัจจุบันสหรัฐขาดคนในภาคการขนส่งทำให้จัดหาสินค้าไม่ได้ตามความต้องการของประชาชน จึงดันราคาสินค้าให้เพิ่มสูงขึ้น แต่เงินเฟ้อที่ร้อนแรงเป็นเงื่อนไขสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐต้องปรับขึ้นดอกเบี้ย เพื่อลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อ โดยหุ้นที่เรามองว่าจะหาประโยชน์จากสถานการณ์นี้ นั่นก็คือหุ้นกลุ่มธนาคาร เนื่องจากแนวโน้มดอกเบี้ยของสหรัฐขาขึ้นรอบนี้จะกระทบต่อนโยบายการเงินทั่วโลก มีโอกาสที่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ จะปรับขึ้นตาม จึงเป็นผลบวกต่อหุ้นกลุ่มธนาคาร ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นจูงใจให้ธนาคารทำโปรโมชั่นเพื่อดึงเงินฝากจากประชาชน โดยประชาชนจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยในการฝากเงิน และธนาคารเองจะมีวงเงินในการปล่อยกู้เพิ่มขึ้น เราจึงอยากให้ลองคิดตามว่า ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากราว 1-2% ต่อปี แต่ธนาคารจะปล่อยกู้กับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี ประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลา 5.47% ต่อปี ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินเบิกเกินบัญชี 5.84% ต่อปี และลูกค้ารายย่อยชั้นดี 5.97% ต่อปี จากวิธีนี้จะเห็นภาพ ธนาคารจะได้เงินระยะสั้นก็คือเงินฝากเนี่ยไปปล่อยกู้ระยะยาวทำให้ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากเพียง 1-2% ต่อปี แต่การปล่อยกู้ได้ดอกเบี้ยราว 5-6% ต่อปี ส่วนต่างที่ธนาคารจะได้ 3-4% และนี่ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมที่ธนาคารจะได้ ดังนั้นเราจึงแนะนำเข้าหุ้น SCB เพราะได้รับปัจจัยบวกจากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น ประกอบกับการเคลื่อนไหวของราคา SCB เป็นไซด์เวย์เคาะกรอบราคา 120-135 บาท การเคลื่อนไหวต่างจากหุ้นธนาคารอื่นๆ หากสนใจซื้อ SCB แนะนำลอง 122-124 บาท ส่วนเป้าการทำกำไรบริเวณ 130-135 บาท และมีจุด stop loss 120 บาท เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเก็งการประชุม FOMC ในสัปดาห์นี้ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเบาๆตรงนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆจิมต้องขอขอบคุณบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสสิริสจำกัดด้วยนะคะ ที่มีข้อมูลตรงนี้ให้มา ดังนั้นจิมก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ศึกษาข้อมูลการลงทุนให้ดี และสิ่งหนึ่งที่จิมคิดว่า คลาสสิกออสสิริสเนี่ยทำไมถึงแนะนำ SCB เพราะว่า SCB มี story บวกโดดเด่นเฉพาะตัวนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือเราก็เก็งกำไรในกรอบตามที่เขาให้ไว้หรือว่าต่อรองราคานิดหนึ่งก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ